สวยมาก สวยมากครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาหาปลาชนิดหนึ่งใน ลำห้วยนี่นะครับเป็นลำห้วยธรรมชาติซึ่งปลาชนิดนี้ที่เราจะมาหาเนี่ยจะเป็นปลาภูเขาครับอยู่บนภูเขาแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าที่เป็นภูเขาครับปลาที่เราจะมาหาวันนี้ก็คือปลาก้างนะครับผมหรือว่าปลาก้างภูเขาเนาะ ปลาก้างภูเขาก็คือว่าชอบอยู่บนภูเขาครับหรือว่าแหล่งที่อุดมสมบูรณ์เนาะ แล้วก็ปลาชนิดนี้ครับมีความคล้ายคลึงกับ ปลาช่อนมากครับแต่ว่าตัวจะเล็กกว่าปลาช่อนนะครับผมหรือว่าบางคนก็เรียกว่าปลาช่อนป่านะครับเนื่องจากว่า มีความคล้ายกับปลาช่อนมากแต่ว่าตัวจะเล็กกว่าปลาช่อนแล้วก็วันนี้ก็ผมก็เอาเบ็ดเนี่ยครับคันเล็กๆนี้มา ตกให้ทุกคนดูครับเดี๋ยวรอดูว่า วันนี้ครับเราจะตกได้กี่ตัวนะครับผมสำหรับ ปลาก้างภูเขานะครับผม จะบอกว่าตอนนี้เจอครับผมแต่ว่าเจอลูกปลาก้างเนาะเดี๋ยวผมจะ เอาออกมาให้ทุกคนดูครับด้วยเบ็ดเนี่ยครับเจอแล้วที่นี่ครับ ตัวนี้เล็กเกินครับเท่านิ้วนิ้วก้อยนี่ลูกปลาก้างครับเล็กเกิน น่าจะกินตะขอผมไม่ได้นะจากว่าตะขอใหญ่หน่อยนะใหญ่นิดนึงครับน่าจะกินไม่ได้ ตัวเล็กครับตัวนี้ปลาช่อนป่า เสียดายมากไม่มีครับตรงนั้นโอ้ เป็นบ่ออย่างดีแต่ไม่มีครับ เสียดายอ่ะน่าถ้ามีน่าจะเจอตัวใหญ่นะที่นั่น ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงครับตัวนี้ ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง สวยมาก สวยมากครับ โอเคครับแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วครับผมสำหรับ การตะเวนหา ตะเวนตกปลาก้างในลำห้วย วันนี้ครับก็เสร็จสิ้นก็ ปลาก้างก็มีลักษณะที่คล้ายกับ ปลาช่อนมากครับแต่ว่าแปลกตรงที่ปลาก้างนั้นมีเกล็ดด้วยนะครับผมแต่ว่าปลาช่อนนี่จะไม่จะไม่มีเกล็ดเนาะ มีเป็นหนังครับแล้วก็ตกด้วย เบ็ดไม้ไผ่ ก็ตัวใหญ่สุดก็เราก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากเนาะก็ได้แค่ ตัวสองนิ้วนิ้วสองนิ้วนี่ครับ ปลาก้างนี้สามารถ รับประทานได้นะครับผมคือสามารถที่จะกินได้เนาะแต่ว่าทำไมผมตกแล้วปล่อยตกแล้วปล่อยก็คือว่า ผมแค่ไม่ชอบกินแค่นั้นนะครับผมโอเคครับท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ รับชม จนจบแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเจอกันใหม่ ใน เอ่อ อี พี ต่อๆไปครับว่าจะไปทำอะไรหรือว่าจะไปที่ไหนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมครับผม สวัสดีทุกคนครับ